ดาราหนุ่มโสดลูกหนึ่งเปิดใจรักครั้งใหม่คุยสาวนอกวงการ เป็นอีกหนึ่งดาราหนุ่มชื่อดังมากความสามารถอย่างดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย คุณพ่อของน้องไทก้า และเป็นอดีตสามีของนิวเคลียร์หรรษา หลังจากทั้งคู่แยกทางและหย่ากันแล้วนั้น ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ หย่ากันมาสักพักแล้ว หลายคนก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะว่ามีคนใหม่กันแล้วหรือยัง ทางด้านดีเจเพชรจ้าก็ได้เปิดใจครั้งแรก ผ่านรายการคุยแซบโชว์บอกว่าตอนนี้ค่อยๆมีคนคุยแล้ว มีน้องๆ ตอนนั้นเราเพิ่งโสด หลายคนก็เอ๊ะ จะกลับไป return หรือไม่ แฟนคลับยัง move on จากคู่เราไม่ได้ เขาก็ไม่อยากงานเข้า น้องๆที่เรารู้จักเราก็คุยได้ ไม่ได้มานับว่าฉันอะไรอะไรงี้ คนใน IG Story บ่อยๆ คนนั้นไม่ใช่แน่นอน เราลงอะไรไปในสาธารณะ เราบริสุทธิ์ใจมาก คนนั้นเป็นเมียเพื่อน เป็นขวัญใจของไทก้ามาช่วยเลี้ยง ตอนนี้ก็มีคุยคุยอยู่ ผมคุยกับใครก็มาเจอกันได้ มาที่บ้านได้เลย มาเจอนิวก็ได้ เราก็สามารถแนะนำให้นิวรู้จักได้ แต่เราเรียกว่าน้องๆ ถ้าเจอคนพิเศษจริงๆ เราก็จะบอกอดีตภรรยาได้ง่ายมาก เพราะทุกวันนี้เราเจอกันทุกวัน คุยกันทุกวัน 2 วันก่อนยังนั่งดื่มด้วยกันอยู่เลย เราเปิดใจแหละ แต่เราไม่อยากแต่งงานแล้ว